ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ คนน้ำพองพาพี่น้องมาเบิ่งวิถีชีวิตของไทบ้านค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสวัสดีเด้อค่ะเด้อพี่น้องชาวไทยชาวลาวค่ะค่ะชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศเนาะค่ะเนาะค่ะ คนน้ำพองสิพาพี่น้องมาเบิ่งวิถีชีวิตของชาวบ้านค่ะพี่น้อง อันนี้สานไซค่ะพี่น้องเป็นงานฝีมืองานพื้นบ้านค่ะ ตาไม้อีหยังนี่ตา
ไม้ไผ่ไผ่บ้าน
ไม้ไผ่บ้านว่าซั่น
ไม้ไผ่บ้านพื้นบ้านเฮาเนี่ย
อืม
ไม้ไผ่บ้านพื้นบ้านพื้นอีสานเฮาเนี่ย
ไลฟ์สดค่ะ มื้ออันหลังนี่นี่เอิ้นว่าหลังเนาะตา
เออก็หลังนั่นล่ะ
หลังนี้นี่จักมื้อค่ะตาจั่งค่อยแล้ว
หลังเนี่ย
อืม
หลังนี่สองมือ
โอ้ใช้เวลาสองมื้อ
ใส่เวลาสองมือเฉพาะสาน
เฉพาะสานว่าซั่น
อืม
จักตอกบ่เกี่ยวแม่นบ่
บ่เกี่ยวจักตอกบ่เกี่ยว
จักตอกบ่เกี่ยว
อืม
ถ้าถ้าสำเร็จรูปนี่ขายบ่นี่ค่ะตา
ขาย
ขาย
อืม
ขายอันละจักบาทค่ะตาหลังละจักบาทนี่
เออขายปกติขายหลังหนึ่งสามร้อยบาท
อืมหลังละสามร้อยค่ะพี่น้องโอ้ยพี่น้องซั่วสิได้เด้นี่ค่ะ
หลังละสามร้อย
นี่
ว้ายสองมือ
เป็นงานฝีมือค่ะนี่ค่ะ
สามมือ
สามมื้อสามมื้อจั่งค่อยสิแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
ตั้งทีแล้ว
สามมื้อจั่งสิได้เงินสามร้อยบาทค่ะพี่น้องค่ะ
อืม
เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านค่ะพี่น้องค่ะ
อืมมันเป็นงานอะไรงานของผู้เฒ่า
ของชาวบ้าน อืม งานผู้เฒ่า
งานของผู้สูงอายุ
อืม งานของผู้เฒ่าผู้สูงอายุ
นั่งเฮ็ดอยู่กับเฮียนกับซ่าน
อืมซั่วสิแล้วแต่ละหลังค่ะพี่น้องซั่วสิแล้วนี่
นั่งอยู่ อืม ว้าย
เพิ่นต้องใช้เวลาจักตอกเด้นี่ค่ะเฮ็ดให้มันละเอียดมันรู้ค่ะพี่น้อง
อืม อืม
เฮ็ดให้มันละเอียด
สานกับสานตอกติวคือเอาแต่ติว
จ้ะ เอาแต่ติวว่าซั่นเอาแต่ติวอันอันตะอันอันมันแข็งๆบ่ตาหรือจั่งใดมันจั่งแข็ง
อืมตอกสาน นี่นี่ติวน่ะ
อืม
เอาแต่ติวติวไว้ไผ่เตียกมันบ่เอา
อืมอืม
เอาแต่ติวมันยังมันยังแข็ง
อืม
คือสานตอกสานตอกตอกอย่างนี้เป็นตอกกลม
อืม
ต้องต้องเหลาให้มันกลมบ่มันตอกใกล้แข้ง
อืม
ตอกสานก็ตอกติวเอาแต่ติวอย่างเดียว
แต่ติวมันว่าซั่นค่ะพี่น้อง
อืมเตียกบ่เอา
อืม
อืม
อันนี้ผู้ไอ้นี่เด้ค่ะ ผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นนี่เฮ็ดบ่เป็นดอกค่ะพี่น้องเฮ็ดบ่เป็นดอกต้องคนคนโบราณคนอยากเกิดแต่โดนแหน่จักหน่อยจั่งค่อยสิเฮ็ดเป็นค่ะพี่น้องค่ะนี่ถ้าเป็น
อืม เออ ผู้เดียวหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบผู้เดียว
อืมจั่งค่อยเฮ็ดเป็นเนาะตา
จังคนสิเฮ็ดเป็น
จั่งลูกจั่งหลานนี่ก็เฮ็ดบ่เป็นแล้วนี่ค่ะ
เฮ็ดบ่เป็นดอก
ก็หาเบิ่งยากค่ะพี่น้องหาเบิ่งยากวิถีชีวิตของไทบ้านค่ะพี่น้องค่ะ หาเบิ่งยากคนซุมื้อนี้ก็บ่ค่อยเฮ็ดค่ะพี่น้องเฮ็ดบ่ค่อยเป็นเว้าซะอย่างแล้วคนสมัยใหม่เฮ็ดบ่ค่อยเป็น ไอ้มาถามตา เรียงถามเรียงตอกเรียงไส้เรียงนี่ล่ะ ถ่ายทอด จังเพิ่นก็สิซ่อมเด้ค่ะพี่น้องจังหวิงจังซี่สวิงขาดสวิงห่างจังซี่เพิ่นก็รับซ่อมเด้ค่ะเฮ็ดเป็นหมดค่ะพี่น้องค่ะเป็นงานฝีมือ งานฝีมืองาน นี่ค่ะ เพิ่นซ่อมแซมค่ะพี่น้องค่ะซ่อมแซมแล้วก็เฮ็ดใหม่พร้อมค่ะพี่น้องก็เป็นงานฝีมือกัน อันนี้ก็เป็นงานฝีมือกันค่ะพี่น้องค่ะมันห่างมันพังเพิ่นก็รับซ่อมค่ะพี่น้องค่ะ ก็ก็ คนน้ำพองฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะอันมีคลิปหน้าคลิปใหม่ก็สิมาให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะค่ะค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะตาเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
เออดีว่าดี